ในป่าอันร่มรื่นและสงบสุขนี้ มีผีที่มีความแตกต่างจากผีทั่วไป ชื่อว่า หมีผี คนในหมู่บ้านเรียกเขาว่า หมี เพราะเขามีรูปร่างที่คล้ายกับหมี แต่มีแว่นตาใส่อยู่เสมอ และมีเสียงหัวเราะที่น่ารักทุกครั้งที่เขาพบเจอใคร หมีผีไม่มีความปรารถนาที่จะก่อให้เกิดความกลัวในใจคนอื่นคนอื่น แต่มีความสนใจที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงเอง ผีที่มักเข้าถึงมากที่สุดในป่านี้กลับกลายเป็นผีที่น่ารักและเป็นมิตร หมีผีเริ่มต้นการเรียนรู้โดยการมีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์ในป่า ทุกครั้งที่เขาพบเจอสัตว์ใหม่ๆ เขาจะถามถึงชีวิตประจำวันและประสบการณ์ของพวกเขา เขาเรียนรู้ถึงความสัมพันธ์ของพวกเขากับสิ่งแวดล้อมและกันเอง หมีผีไม่กลัวที่จะพบเจอผู้คน แม้ว่าผู้คนจะกลัวหน้าผี แต่หมีผียินดีที่จะแบ่งปันความรู้ที่ได้รับ และจะพยายามที่จะทำให้ผู้คนเข้าใจว่าทุกสิ่งมีดีและมีความคุ้มค่าในตัวเอง เรื่องราวของหมีผีกลายเป็นที่นิยมในหมู่บ้าน ผู้คนเริ่มเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่ดีในตัวเองและการยอมรับสิ่งใหม่ ผีที่คนกลับมองว่าน่ากลัวกลายเป็นผู้เปลี่ยนแปลงที่ดีในป่านี้ หมีผีทำให้ทุกคนเรียนรู้ว่าความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว